สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับ Nuetae Channel ในเกม Persona Phantom ไฟว์ X นะ ในคลิปนี้ครับผมจะมาเปิดกาชาครับ ตัว support ตัวใหม่เลยนะครับ นี่น้อง Futaba นะครับ ก็เป็นตัว support ที่ดีมากๆเลยนะ มีทั้ง debuff แล้วก็ buff ให้เพื่อนได้ด้วยนะครับ คือเป็นตัวที่ตัวเดียวเนี่ยใช้ยาวๆเลยครับสำหรับตัวนี้แนะนำให้เปิดกันทุกคนเลยนะครับ ซึ่งตู้นี้ก็จะมีทั้งหมด สอง แบบด้วยกัน แบบแรกจะเป็นตู้ที่เราเปิด หนึ่งร้อยสิบ roll นะครับ การันตีได้หน้าตู้แน่ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าจำนวน roll มันจะเยอะหน่อย กับอีกอันนึงคือที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ โอกาสออก ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ ใน แปดสิบ roll ทุกคน ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมาเปิดในแบบ หนึ่งร้อยสิบ roll นะครับ ก็ถ้าออกก่อนเนี่ยกำไรนะ แต่ถ้าไปสุดซอยก็อย่างน้อยการันตีว่าได้น้องเขาแน่ๆนะครับ อ่ะโอเคครับ ลุยเลยละกันทุกคน ขอให้น้อง Futaba มาไวๆหน่อยนะ สิบ roll แรกครับ มา
さあ、こちらにサインを。
น่าจะเกลือนะ นั่นไงฮะ <laughs> สิบโลแรกเกลือครับผม เอาละครับ ต่อนะครับ โลที่ยี่สิบครับ ลุยฮะ ฮึบ ลุงไหม
さあ、こちらにサインを。
Futaba โอ้โห เรียบร้อย เกลือไปครับ โลที่ยี่สิบ ต่อไปโลที่สามสิบแล้วครับ น้อง Futaba ต้องมาแล้วจุดนี้ รุ้งเถอะ
さあ、こちらにサインを。
โอ้โห เรียบร้อย ยังไม่มาครับ เอาละครับทุกคนต่อครับ โลที่สี่สิบฮะ ต้องมาแล้วครับ น้อง Futaba ลุงเถอะ
さあ、
โอ้โห
こちらにサインを。
น่าจะยังไม่ครับ นั่นไง ต่อแล้วครับ โลที่ห้าสิบแล้วฮะ ฮึบ ต้องมาแล้วลูก น้อง Futaba
さあ、こちらにサインを。
อื้อหือ สุดๆเลยครับ ห้าสิบโลก็ยังไม่เห็นเลยครับ น้อง Futaba ต่อไปครับ โลที่หกสิบครับ ต้องมาแล้วจ้า โลที่หกสิบ รุ้งเถอะ
さあ、こちらにサインを。
ก็น่าจะยัง นั่นไง ว่าแล้วเชียว อือหือ โลที่เจ็ดสิบแล้วนะครับ ป่ะ รุ้งไหม
こちらにサインを。
สงสัยตู้ร้อยสิบนี่คือ มันแทบจะแบเบอร์ว่าต้องสุดซอยร้อยสิบอะเอาจริง อือหือ ต่อไปครับโลที่แปดสิบครับ มา ออกก่อนบ้างไปได้ไหมล่ะ
さあ、こちらにサインを。
โอ้โห เลทโหดมากครับ โอกาสออกก่อนนี่น่าจะน้อยมากๆเลยอะถ้าเป็นตู้ร้อยสิบอะ ไปครับโลที่เก้าสิบครับ
さあ、こちらにサインを。
มาไหมโลที่เก้าสิบ อือหือไม่มาเลยฮะทุกคน โลที่ร้อยแล้วครับ ตรงไหนก็นั่นแหละสุดซอย ลึกแต่ได้ชัวร์
こちらにサインを。
ๆอือหือ
過程を楽しめないと情熱がある。
ลึกมาก โอเค อ่ะ การันตีเลยครับผม ไปครับ โลที่ร้อยสิบ อันนี้ได้แน่ๆฮะ
さあ、こちらにサインを。
นี่แหละ มันจะมาเป็นลุงแบบนี้แหละ มีแถมเปล่านะ
過程を楽しめないと情熱がある。
อันนี้ได้แน่ๆนะครับ โอ้โห ไม่น่าแถมแล้ว มาโลสุดท้ายเลยครับ
ナビだぞ。情報支援もハッキングも
มาแล้ว Futaba
私に任せとけ。
โอ้โห ก็เน้นเอาชัวร์นะครับ ร้อยสิบโลทุกคน ดีกว่าหลุด rate ที่แปดสิบแล้วก็ต้องไปวนใหม่นะ เป็นแบบอย่างโชคดีก็ร้อยนึงอะไรเงี้ย แต่มันก็ เสียเพชรใกล้ๆเคียงกันอยู่ดีครับ เอาล่ะ ทุกคนก็ได้ Futaba มาแล้วนะฮะ แหม ขึ้นวันใหม่พอดี นะครับ ก็เดี๋ยวไว้ไปปั้นแล้วมาเล่นให้ดูแล้วกัน โอเคครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย